พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก 120 ชั่วโมงต่อจากนี้เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพัก ตาม
พญา พญา ช่วยด้วย
ต่อไปนี้ มึงห้ามห่างจากกูเด็ดขาด มึงต้องอยู่ข้างๆกู เพราะมึงเป็นของกู